ดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC แม่ใหญ่ไฝทองย่องใหญ่ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ดิฉันหมอลำเพชรชลประทายขามแก่นจงอ่างคร่างสอดแจงค่ะ
เมื่อนี้สองสาวเขาพักกันมาอย่างค่ะ
มาหาอีหลอกค่ะ พี่น้องค่ะ
สองสาวแม่นบ่นี่ค่ะ
บอค่ะ หนึ่งลูกสาวกับหนึ่งคุณพ่อค่ะ สิมาสองสาวอย่างหนึ่งลูกสาวกับหนึ่งคุณพ่อแหม
เป็นหยังคือได้มาเก็บอีหลอกที่แรกว่าสิ
ที่แรกว่าสิมาหาเห็ดค่ะ พี่น้องค่ะ
เออ
มันเลยบ่พ้อเห็ดบัดนี้พ้ออีหลอกค่ะก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายทันทีค่ะ เปลี่ยนเข็มทิศทันทีค่ะ
ค่ะเพราะว่าเฮาได้มาแล้ว
แมนค่ะ
เฮาจะกลับกับตาเปล่ากับบ่ได้ที่แรกว่าสิมาเก็บเห็ดพอเห็ดไม่เกิดแล้วก็หาเก็บอีลอกอีลายไปแกงนะคะพี่น้องตามมายายไฝกับสาวจงอางไปเบิ่งค่ะว่าเฮาสิได้อีลอกพอได้แกงบ่ค่ะพี่น้องค่ะ
แมนค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะพี่น้อง อีลอกสาวจงอางเราเอาอยู่ค่ะเก็บเอากันเด้อ สาวจงอางแล้วเอาไปเตือนกันกับของสาวจงอางก่อน นี่นะคะอีลอกนะคะบ่ยอมเสียเที่ยวนะคะมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดก็ต้องหาแนวเอาค่ะ อันนี้อีลอกนะคะ อุ้ยมาล่ำงามแต่พี่น้อง อีลอกอีลอกค่ะ อีลอกนะคะเดี๋ยวใส่เล้าแกงอีลอกสูตรกินมิตรล่ำงามๆมิตรล่ำงามๆ
นี่ค่ะ อีหลอกค่ะ นางถือฝนอ่อนดีดีอัวรั่วอยู่ลกจังซี่นะคะ
เออนั่น เอาดึงแบบนั้นปลด
แมนบ่เป็นหยังค่ะ
น
หัวี่เขาก็สิอยู่ในดินคือเก่าค่ะนี่
กอนี่งามแห้งเบิ่งล่ะ นี่
เห็นบ่ค่ะ หัวอยู่ในดินคือเก่านะคะ
จ้าเอากอนี้กอนี้
นี่ค่ะ
อันนี้คืออีหลอกหน่อยมันบ่
นี่ แมนค่ะ
มันมีอีหลอกกับอีไล่อีหยังอีกแน่
อีง้อม แมนอันคันอีหลอกใหญ่นี่มันสิมีแต่อันนี้
เออ
โกโดขึ้นมาเลยก่อน อันนี้เขาเอิ้นว่าอีง้อมมัน อีง้อมดอก
เราสันทัดเพราะว่าเราเข้าป่าดูก็ย้ายไฟเนาะค่ะ
นะคะ อันนี้อีง้อมดอกค่ะคันอีหลอกนี่มันสิมีตั้งแต่ดอก อันนี้โกโดขึ้นมาซะก่อน
เออ
โกโดขึ้นมา แล้วก็ลำใหญ่กว่านี้ลำซ้ำผีลำซ้ำผี
ตี
ย่างตำแมน ลำใหญ่ๆซ้ำไม้พี่
ไปหาอีกลูก มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดก็เอาต้องได้แนวไปแกง
ป่าหน้าป่าไม้มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นแล้วซอยกันอนุรักษ์ไว้ซอยกันรักษาไว้
อย่าทำลายมันบ่
อย่าทำลายค่ะ ไฟไหม้บ่เป็นหยังค่ะ เดี๋ยวเขาก็ฟื้นขึ้นชีพขึ้นมาคือเก่านะคะ ไฟบ่เป็นปัญหา นอกจากเลื่อยเครื่องเด้อค่ะ เป็นปัญหามีอีโต้ก็เป็นปัญหาต่อป่าไม้
ค่ะ
ไฟไหม้นี่บ่มีปัญหาบ่เป็นปัญหาค่ะ
เพราะว่าเขาจะป่งขึ้นมาอีกใช่ไหม
แม่นเขาก็ปลงขึ้นมาคือเก่าเพราะว่า เขายังมีความสดชื่นในดินอยู่เพราะว่าเป็นไม้จำศีลอยู่ นะคะ แต่ว่าเลื่อยเครื่องนี่มีปัญหาหลายนี่จังซี่ จังสิบ่ผ่านเด้อค่ะนี่
มื้อนี้พาสาวจงอางนะคะส่วนกัน เมื่อคืนนี่ไลฟ์สดแล้วนะคะก็เลยมื้อนี้ว่างนะคะมื้อแลงรองาน น้องยูนะคะวันเกิดน้องยูกินะคะก็เลยยังกลับบ้านยังไม่ได้นะคะ
เคยเห็นอันนั่นแต่ดอกจังซี่โกโด
ได้ความรู้จากเพื่อนพร้อมเด้
นี่อีดอกอีหลอกสิเป็นจังซี่
เพิ่นเป็นผู้สันทัดเพิ่นมีความรู้ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะพี่น้องค่ะซ้ำ Google ล่ะค่ะ
เดือน3เดือน4อีหลอกสิออกทันทีอันนี้มันเป็นเดือน4แล้วเดือน4ค่อยไปหาเดือน5แล้วอีง้อมสิเริ่มออกนะคะ เขาสิแบ่งเวลากันออก
อันนี้อีหยังนี่เขาเอิ้นอีหยัง
อันนี้อีหลอกดอกค่ะ
อีหลอกดอกเอา
แม่นโอ้อัน
มันบ่นี่กำลังเป็นดอกโป่งขึ้นมานี่
นี้อีง้อมดอกว่าผิดนี่คันอีง้อมคือสิมีตั้งแต่ใบจังซี่แต่ว่าอันนี้มีดอกแล้วมีดอกพร้อม
เอา จ้า
อันนี้ก็คือเป็นดอกนี่
เอาเก็บเอาบัดนี้ดึงตบเอาเลยติบัดนี้ลูก
บัดนี้ก็สิเป็นหมากเด้อบัดนี้ ดึงเอาเลยค่ะนะคะ
ดึงให้เขาขาดปดเพราะว่าหัวเขาก็จะยังอยู่ในดินคือเก่า
นั่นดึงซ้ำนั่นค่ะ หัวยังอยู่ในดินบ่ตายค่ะนี่เห็นบ่
เกิดขึ้นมาอีกคือเก่าอันนี้เอาไหมคะหน่อนี่เอาไหม
เดี๋ยวก็สิเกิดขึ้นมา อันนั้นก็เอาก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวแม่ดึง
เอามาโลสองมาตื่มกัน
ตบนั่น
นั่น นี่บัดนี้วิธีทำได้บัดนี้ค่ะบ่แม่นว่าสิเอาไปลอกออกแล้วก็แกงเลยนะคะไม่ได้นะคะมันคันปากค่ะลอกออกลอกออกดีๆแล้วนะคะเป็นหยังจังเอิ้นอีหลอกเพราะว่าต้องลอกเปลือกออกซะก่อนนะคะ นี่ลอกเปลือก
จังต้มติลูก
ลอกเปลือกออกแล้วต้มน้ำเดือดๆค่ะน้ำบ่เดือดอย่าเอาลงน้ำเด็ดขาดเพราะว่าความคันเขาสิสลายไปน้ำ
โอ้นั่น
ต้มน้ำเดือดๆแล้วกำ
โอ้ยเนาะความรู้มาหลายแท้เนาะ
ต้มน้ำเดือดๆแล้วกำเกลือบุบลงไปกำหนึ่งแล้วบัดนี้ก็เอาอีหลอกเทหวดลงไปแล้วก็ปล่อยไว้จักหน่อยพอบีบมุบเด้อค่ะบีบมุบนี่คือบีบนี่บีบเบิ่งลำนี่
บีบจังไดบีบมุบ
บีบมุบนี่คือบีบจังซี่แล้วนุ่มมุบจังซี่แหมเขาเอิ้นบีบมุบ
แปลว่าบีบมุบ
บีบแล้วนุ่มมุบนี่เทออกเลย บัดนี้ก็เอาไปแกงได้แกงใส่ผักหวานแกงใส่ไข่มดแดงแกงใส่หน่อไม้แกงใส่สารพัดแกงละค่ะ
ขาดบ่ได้คือน้ำยานางแม่นบ่ค่ะ
ขาดบ่ได้คือน้ำยานางค่ะ
ไปหากอต่อไปค่ะ
ร้อนค่ะร้อนค่ะ
เอา
ร้อนแต่ว่า
มาดูกอนี้นะคะกอนี้สวยมากๆเลยนะคะ
มาชม ธรรมชาติถ้ามาชมอีก็งามเห็นบ่เว้ารั่ว
อุ้ยเฮ็ดอ้วรั่วอยู่แล้วเบิ่งพี่น้อง
อ่อนอัวรั่วอยู่นี่ เนี่ยขึ้นมาแล้ว
ได้กำแล้วว่าพ่อกำกับพ่อเกียงมาสั่นสาวจงอางแล้วว่า
นี่ อันนี้ก็นั่งสิขึ้นมาเลย
มีอีกไหมอันนี้เราจงไว้ใช่ไหมลูก
แม่นค่ะ
เพราะกำลังสวยจงไว้ซะเนาะ
แม่นค่ะ ยังหน่อยอยู่นี่อีง้อมดอกค่ะ
จ้า จงไว้ซะค่ะหาเรื่อยๆก็สิได้ตัวเราจง
ได้อยู่ตัวนี้
งามงามแต่บังเอาบ่นี่
เอาอยู่นี่
อัวดีเนาะ
นี่ อัวดินลำใหญ่นี่
งามงามค่ะสวยปดนาน
โอ้ฮะ นี่ติดขึ้นมาหน่อยหนึ่งเดี๋ยวจะฝังไว้ที่เก่า นะคะ
นี่คือผู้มีน้ำใจในการเดินป่า ผู้มีน้ำใจในการเดินป่าอนุรักษ์ป่านะคะ
บ่
อันไหนที่มันจะต่อยอดไปอีกเราก็ฝังไว้ก่อน
เขาแม่น บ่มีตายค่ะฝังไว้ดอกกระเจียวคือกันเด้อค่ะคันผู้ใดไปสับจังซี่สับขึ้นมาแล้วงัดเอาดอกเรียบร้อยแล้วเหยียบลงไว้คือเก่าค่ะเขาก็สิอยู่ในหันคือเก่าค่ะบ่แม่นว่าสับขึ้นมาแล้วงัดขึ้นเพ้อเว่อเพเวอยู่
ค่ะ ทิ่มไปเลยบ่ได้เด้อเนาะล่ะ
แม่นเขาก็ตายทิ่มค่ะ
บอกพี่น้องมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดค่ะเปลี่ยนแผนมาเป็นเก็บ อุ้ยลำนี้สวย
สีนี่สวยๆนะคะ
ลำนี้สวยค่ะพุ่นน่ะ
อัวอัวอ่อนอัวรั่ว
ตบนานไปแล้ว
เนี่ย นี่อีกลำหนึ่งค่ะ นี่ น้ำอ่อนอัวรั่วมีดอกพร้อม
คนมางามแท้ พุ่นน่ะเบิ่งพี่น้อง งามคักเอาเจ้าลกลูกลก
แบบนี้พอดีพอดีค่ะ
ตบพะนะพุ่นน่ะ
เนี่ย อ่อนๆนี่
ลำงามเนาะ
แม่นค่ะนี่ใบยังบ่บานนี่สิอ่อนสิอัวรั่วแบบว่าลวกก็ง่ายแล้วก็บ่คันหลาย มองที่วุ้นเส้นแซ่บอยู่จ้าว่าซั่นผักติ้วแดงนี่บ่ค่ะ
นี่พี่น้องงามบ่
ชุดเป็นตาหมานว่าซั่นหมานอยู่ค่ะหมานอีหลอกค่ะมื้อนี้ ม่วนๆเด้อลูกว่าซั่นขอบคุณค่ะสวัสดีจ้าจงอาสวัสดีค่ะแชร์แล้วจ้าขอบคุณค่ะ
ได้หลายเติบแล้วพี่น้อง หลายเติบแล้วเด้
เนี่ย
ใกล้สิพ่อแกงแล้วเด้ค่ะ
พ่อแกงเราเด้นี่ใกล้สิพ่อแกงแล้ว นั่นเน็ต
ป่านี่มันชุ่มมันสิหลายอยู่คันหาไปเรื่อยๆทางพ่อพุ่นนะ มางามดีแท้
รัวอยู่นี่อ่อนอัวรัว
เพิ่นถือฝนเนาะ
เนี่ยเพิ่นถือฝนใหม่เพิ่นก็อ่อนดี
ธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมา
ฝนตกมามีของกิน
มีของกิน
ฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งเหือดหาย
มาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อล่ะอย่าเดินกาย ยังบ่ได้จง
นับวันอย่าเดินพายนับวันจะกลับได้บ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุง เสียงแคนกล่อมเสียงซุง
ตุงลุงตุงละแล่นแตรแล่นแตร
แล่นแล่น เสียงซุงกล่อมเสียงซอ เป็นหยังจะว่าเสียงซุ่งซุงคืออะไรบัดนี้พี่น้องบัดนี้ซุ่งคือหยังซุ่งคือพิณค่ะ
โอ้แล้วเนาะ นั่น
พิณค่ะภาษา
ไปอีกแล้วครับพี่น้อง
อันนี้ผักกระโดดปลาบัดนี้พี่น้อง
กระโดนปลา
เนี่ย
บ่นิยมกินคือกันอันนี้ก็ได้
วันนี้ย่อมกินแม่กับ
ต้อง
ค่ะ
จงปลานี่หลายหลายลูก เป็นกอเป็นกออยู่แต่อยู่นี่ก็หาหกกอพุ่น80กอพุ่น มาเบิ่งดูใหญ่ๆสิเอาได้บ่นี่
ใส่เบิ่งกันนะ
นี่ใหญ่ๆจังสิพุ่นน่ะ
โอ้ยพี่น้องพี่โคโดโคโดพี่
มันได้บ่นี่จังสิจง
ได้พี่
เป็น10เป็น20อุ้ยสิบ่ได้ปาดละเบิ่ง
ป้าพี่ พี่
โอ้
พี่น้องพุ่น
พุ่นน่ะพุ่นน่ะเป็น10กอเลยอันนี้เอาได้ยุ่นบ่ลูก
เนี่ย เอาได้ค่ะเอาลกเลยลกลก
นี่ลูกค่ะ
พุ่นป้าจะเป็นงามนี่
อันนี้ลำใหญ่ค่ะพี่น้องพุ่นน่ะ อันจังสิอันนี้บ่แก่มันบ่ได้ยุ่นบ่ลูกนี่
อันนี้สีดำอันนี้สีขาวได้ค่ะได้ แค่กับว่าเป็นหยังลวกน้ำร้อนแล้วมันก็อ่อนอ้วนรัวคือเก่าพุ่นน่ะ
เอา
พี่น้องเอ้ย
พี่น้องแล้วเบิ่งเนี่ย วันนี้เปลี่ยนจากเก็บเห็ดมาเป็นอีลอกนะคะก็ประสบความสำเร็จ <laughs> พุ่นน่ะพี่น้อง
อีหลอกค่ะ
ให้สาวจงอางน่ะเฮ็ดผู้กินแม่ไฟเฮ็ดบ่เป็นดอก
เนี่ย เนี่ยอีหลอกนี่เนาะจะต้อง
พี่
เอาไปลวกซะก่อน
งามงามมึงดู
คุณ
ป่านี่บักหลาย
ลกแม่ลก
พุ่นน่ะล่ะเอ้าเป็นกอเป็นเลยเป็นเราเป็นเราอยู่พุ่นน่ะ
ดงมันค่ะ
เออพี่น้อง ตั้งแต่จุ่มนี่
หมานแล้วหมานแล้วค่ะ
แม่นหมดเลยค่ะ มาถือมองแล้วเกือบมันบ่ขามมาเนาะนี่ พี่
ผู้ใดเคยกินแน่พี่น้อง นี่ล่ะ เดี๋ยวลกแล้วสิว่าสรรพคุณให้เบิ่งนะคะพี่น้อง
เดี๋ยวเบิ่งดู
อ่อนๆนี่สิให้แซ่บ
ดูค่ะ
ให้อ่อนดีเนี่ยลกเลยนะคะภาษาโซ่หมู
หลายคักเลยพี่ ตัวมาส่วนลำตี
จัก
แม่นหมดเลยค่ะ พี่กอหนึ่ง นี่กอหนึ่งสองกอพุ่น
คือว่าเราไปล่ำ
พุ่นน่ะ เอาเราไปงานของแบมบ่
ไปยี่ไรบ่
นี่ค่ะพี่น้องเบิ่งดู ปลานี่หลายพี่น้องมาเขาดงเขาปลาพี่น้องเอ้ยนะคะคลิปไม่ใช่ไฟนะคะช่อง
ภาพแห้ง
YouTube หรือว่าจะเป็นแฟนเพจ บ่ได้อัปเดตตั้งแต่สถานการณ์เรื่องหมอลองหมอลำอย่างเดียวเด้อค่ะพี่น้อง เห็นอีหยังกะทายค่ะเห็นผลไม้รากไม้อีสานบ้านเฮากะทายเขาป่าเขาดงเก็บเห็ดกะทายค่ะพี่น้อง
หัวกับบ้านสิพี่น้องนะคะ ไป
ใจไฟก็ขอขอบคุณหลายๆพี่น้อง FC ที่ติดตามนำมาเป็นกำลังใจให้
งามงาม
สุผู้สุคนนั่นล่ะค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ป่าโขกบ้านเฮานี่โอ้ยน่าอยู่น่ากินบ่อึดบ่อยาก บ่ว่าสิเป็นแมลงบ่ว่าสิเป็นแมงจีนูนจักจั่น อาหารป่าอีหลอกอีไล่อีกระปุกแต่อีสาวจงอางแล้วว่าอีกระปุกก็มีเด้อค่ะพี่น้อง ว่าแต่เฮาขยันหาค่ะบ่อึด ดีบ่ดีฟุกๆมาพ้อป่าเห็ดปวกอีกต่างหากจังซี่แหมค่ะ <laughs>
เอาแม่กดให้ลูกนำแหน่
เดี๋ยวแม่ถ่ายเอาแป๊บนึงเดี๋ยวอีหลาจังถ่ายเอาอันนั้นออกมาเอาอันนั้นออกมาแล้วแม่สิถ่ายให้ ในกระตาเบิ่งดูในกระตาหลายปานใด
มันก็ได้แบกหนึ่งเหมือนกัน
ถ่ายคลิปให้กันพร้อมเดี๋ยวให้แม่ถ่ายเอาคลิปนี้ก่อนพุ่นน่ะได้หลายแล้ว ผู้เพิ่นสันทัดค่ะเพิ่นสิแกงสู่กินค่ะบรรดาป่าละแวกนี้มีป่านี่หกกว่าหมู่เด้อนี่เด้อ
หกแล้วก็ยังอีกอยู่
มันอุดมสมบูรณ์คัก
เผาเนาะ แสดงว่าเขาเจ้าบ่เผาจักปีมันก็เลยหก
แม่น เบิ่งป่าติ้วเด้พี่น้องป่าติ้วแดงป๊าดเบิ่งดู
แสดงว่าเขาเจ้าเฮ็ดดีอยู่
อันใดก็โอ้เฉพาะเพิ่นขึ้นป้ายไว้ล่ะเนาะ
โอ้เพิ่นขึ้นป้ายไว้เนาะคนก็เลยบ่กล้า
เพิ่นขึ้นป้ายไว้เด้บ่ให้เผาบ่ให้หยังเด้ค่ะ
มันดีแล้วนี่จังซี่
นี่มันดูเป็นป่าที่สมบูรณ์มากอุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะพี่น้อง
บัดนี้คันเฮ็ดเกิดนี่โอ้ยอัศจรรย์เด้นี่
เบิ่งหางมดแดง มีไข่อยู่เด้นี่อย่าว่าเด้อนี่
ถามว่าหกๆจังซี่เฮ็ดเกิดดีบ่นี่โอ้ย คือหกไปหน้าให้แม่
เอาเฮาสิเข้าไปอยู่ติรูปมาหกเถนาง
บ่
ถอยซะเนาะ
ถอยออกไปทาง
ไปหม่อ
มันหลายๆว่าหั่น
งเฮาเข้ามาที่แรกๆ
เพราะว่า ไปแก่ทางนี้เฮาบ้านเลาะไป
เป็นป่าใหญ่ค่ะพี่น้องนี่ไปบ่ได้เลยค่ะต้องถอยค่ะ ใครจะมากับหมู่ค่ะมาผู้เดียวผู้ขาบ่เข้ามาเด้อค่ะ
โอ้ยสาวจงอางไปหมดค่ะ สาวจงอางนางบ่ย้านอิหยังเพราะว่านางจำทิศทางได้
เบิ่งผักติ้วค่ะป่าผักติ้วค่ะพี่น้องแดงใจวายอยู่ค่ะ ป่าติ้ว พี่น้อง ยอดขาวอ้วรั่วดีดีเบิ่งดู นี่ค่ะ ขาวงามเห็นบ่ นี่ค่ะ พุ่นน่ะ งามงามค่ะ ตบเอาขาดจ้อยโอ้ย มันแน่น
ข้างล่างมันอยู่เลย
มันอยู่เลิกแม่ค่ะเลยขาด
หน่อไม้นี่ล่ะค่ะหน่อเพกหน่อโจดนี่อันนี้โจดนี่เพิ่นเอิ้นต้นใหญ่ๆนี่คือโจด
เพกเด้นี่
ต้นน้อยๆนี่คือเพก อันนี้ก็แม่นโจดอยู่มันแฮ่งน้อยแต่ว่าเพกนี่มันสิน้อยกว่านี้อีกนี่ก็ส่ำนี้ก็เป็นเพกนี่
เอานอนี่ก็เป็นนอขึ้นมาคือนอใหม่นี่แต่ละ
คือกันเลยค่ะกับหน่อไม้ค่ะ
ก็หักไปแกงไปหยังใส่อัน
แม่นค่ะหน่อติดนี่หน่อติดลำเลยนี่เฮาหักโปะ
ถ้าได้ออกจากนอแต่อยู่นี่นี่ค่ะพี่น้อง
บ่ทันออกเพราะไฟบ่ไหม้คันไฟไหม้เพิ่นจั่งสิออกดี
บ่แม่นกอไผ่เด้อค่ะอันนี้คือนอโจด
อันนี้เพกค่ะนี่
นะคะโจดเพกนะคะเพกโจดโจดเพก
มันมีบ่นี่คันมันมีสิหักให้เบิ่งบ่มี
จ้ะ
ปอ
อ๋อแหงหาแหงพ่อไปหน้าแหงหลายค่ะอุดมสมบูรณ์ค่ะคุณพ่ออีกแล้วค่ะพี่น้อง นะคะ บุด
นี่
นั่นนะคะ
ลกเอาเลยนะคะ
น่าจะพ่อแกงไปจงอางสาว
ว้าย พ่อนั่นแหล้วเนาะค่ะเบิ่งนะพุ่น
ค่ะ เต็มตาแล้วพ่อรอพี่น้อง
พ่อ โอ้ยเต็มตาเนี่ย
เต็มตาพ่อรอแล้วนะคะ
บ้านนี้
แม่ไฝก็สิยุติคลิปนี้ไปโอ้ปุ้ยมางามแท้จง อุ้ยเป็นก่อเลย เบิ่งดูค่ะพี่น้องเบิ่งนั่นเบิ่งนั่น พุ่นน่ะ
พี่แห่งงามพี่ นี่อ้วนรั่วอยู่นี่พี่น้อง พูดเลยพุ่นโกดขึ้นมา
ค่ะนี่คือความอุดมสมบูรณ์ของอีสานบ้านเฮาป่าของแผ่นดินอีสานเฮาที่พ่อและแม่ธรรมชาติเพิ่น ปลูกฝังอนุรักษ์ไว้ให้เฮาลูกเต้าลูกหลานได้อยู่ได้กินนะคะพี่น้อง
ดูแลต่อ
พุ่นลากอหนึ่งอ่ะพุ่นบักหลายพุ่น
พุ่น
พุ่นอยู่ซ้ายมือพุ่น
ข้างใน
สำหรับคลิปนี้แม่ไฝสิขอพักเบรกไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อเพราะว่ารู้สึกว่าโทรศัพท์ก็สิเริ่มฮ้อนแล้วล่ะ
พุ่นน่ะ
ขอบคุณทุกๆการติดตามค่ะเดี๋ยวเห็ดออกสิพาสาวจงอางไปหาเก็บเห็ดอีกติดตามไปเรื่อยๆทั้งจงอางแฟนเพจนะคะ จงอางคลางซอดแจ้งแล้วก็ช่อง YouTube หมอลำเพชรลาประทาดขามแจนช่อง YouTube แม่ไฝ ไฝทองแฟนเพจนะคะขอบคุณหลายๆค่ะบ๊ายบาย